กล้องวงจรปิดเมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสามบริเวณหน้าบ้านจับภาพคนร้าย อายุประมาณ ยี่สิบ ปีบุกเข้าไปภายในบ้านหลังหนึ่ง ที่บ้านคำเม็ก ตำบลคำอาหวน อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งคนร้ายได้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ทะเบียน หนึ่ง กไก่ชช้าง สามเก้าสามสาม เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีเทาแดง และโทรศัพท์มือถือ รวมถึงรองเท้าแตะหนึ่งคู่ของตนเองไป จากนั้นเจ้าของรถคือนายก้อนทองชุม ได้ติดตาม จี พี เอส และพิกัดของโทรศัพท์เครื่องดังกล่าว พบว่าพิกัดโทรศัพท์ดังกล่าวนั้นมีพิกัดอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากจุดที่รถจักรยานยนต์นั้นถูกขโมยไปประมาณ สี่ กิโลเมตร จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมตรวจสอบ แต่ได้รับคำตอบจากผู้ดูแลหอพักว่าเจ้าของห้องนั้นไม่อยู่ภายในห้อง และยังคล้องกุญแจห้องไว้ ซึ่งเป็นกุญแจของผู้เช่าเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เสียหายได้เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ผู้สงสัยนั้นไม่เดินทางกลับมาที่ห้องพัก ทางผู้เสียหายและเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงล้มเลิกแผนดักจับดังกล่าว ต่อมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้เสียหายนั้นได้รับแจ้งจากผู้ดูแลหอว่าผู้เช่านั้นกลับมาเข้าที่ห้องพักดังกล่าวแล้ว และได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง จึงพบตัวนายนนทวัฒน์บางทราย หรือทาโร่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่ภายในห้องดังกล่าว จึงได้ทำการควบคุมตัวและสอบปากคำผู้ต้องหา เบื้องต้นนายทาโร่ให้การปฏิเสธ บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น จนเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายทาโร่จึงได้รับสารภาพว่าได้เป็นผู้ลักขโมยรถจักรยานยนต์จริง และนำไปขายที่อำเภอดอนตาลในราคา แปดพัน บาท และบอกว่าทำตามใบสั่งจากผู้ที่จะซื้อ จากการสืบประวัติทราบว่านายทาโร่นั้นเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำไม่นานนี้ จากนั้นตำรวจจะมีการขยายผลเพื่อที่จะขอหมายศาลตรวจค้นแหล่งรับซื้อ พร้อมกับจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด และจะนำตัวผู้กระทำความผิดลงโทษตามกฎหมายต่อไป